สวัสดีครับกับผม Nai B วันนี้ผมจะไปเที่ยววัดที่น่าเที่ยวน่าทำบุญในเขาใหญ่กันครับไปะ Let's go. มีคนมาต้อนรับเยอะแยะเลยครับ ฮัลโหล แหม ไอ้ ใจเย็นครับผม ก่อนถึงวัดก็จะมีน้องๆบรรดาน้องอ้าวกลัวซะละ คุณได้เบอร์ 26 นี่ครับผมได้ใบที่ 26 นะ คิดไรเอ่ย เซียมซีเสร็จ ขึ้นบันไดตีข้องครับ เอาละครับโว้ย โอเค นี่ถึงแค่ครึ่งทางนะแต่มันโคตรเหนื่อยเลยครับ แต่ว่าใจเราไม่ยอมแพ้แล้วครับ เราต้องต่ออีกใกล้ถึงละ ลุย ไป ตอนนี้ทางมันเริ่มชันแล้วนะครับ ต้องระวังด้วยครับผม โอ้ โอ้ยล้ม บันไดมันชันครับแล้วก็ มันเลยเดินต่อ เขาไม่ยอม ถึงแล้ว นั่งพักสักครู่ครับผม พักหายใจสักครู่ ชมวิว ด้านบนกันเสียก่อน โอเคครับหายเหนื่อยแล้วก็ลุยกันต่อตีระฆังจากตรงนี้ไปถึงพระพุทธรูปด้านนู้นแล้วก็วนตีระฆังมาจะถึงด้านนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วปะ let's go ว้าว พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารมากครับผมไปตีข้องกันต่อ ว้าวใหญ่โตมากครับผม ไม่มีไฟจุดเทียนครับไม่ขีดหมด ไหว้พระแทนดีกว่าครับผม ใกล้หมดละ สาธุ เสร็จแล้วครับแต่ว่ายังไม่กลับเพราะว่าวัดสระน้ำใสเนี่ยจะมีถ้ำให้เราเข้าไปดูอยู่ครับป่ะ let's go บายบาย Hello อ๋อมีน้องหมาด้วยว่าไงครับน้อง ฮัลโหลเอาคุณแม่ขอโทษครับคุณแม่ครับขอโทษครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าทางเข้าถ้ำแล้ว เราต้องเตรียมไฟฉายมาด้วยนะครับเพราะว่ามันมืดมาก ไป ทางก็แอบชันๆนะครับ ถ้ำค้างคาว สัมผัสถึงกลิ่นขี้ค้างคาวได้ครับ โอ้แสงจากปลายอุโมงค์ มืดมาก นั่นคงเป็นพระพรหมอะครับ นี่เป็นพระพุทธรูป มืดมากขอรับมองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อนี่อีกทางหนึ่งครับผม โอเค โอ้ มืดมากครับ เราเจอแสงจากอุโมงค์ด้านหน้าอีก แล้วครับ ก็จะมีพระพุทธรูป ตรงนี้ก็จะมีทางไปนะครับแต่ว่ามันมืดมากเพราะว่าเจ้าอาวาสไม่อยู่ไม่มีใครเปิดไฟให้ ก็เลย มืดอย่างที่เห็นครับอันนี้ก็จะเป็นศาล ขอ เอาญาตีข้องเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ สาธุ บอกตรงว่ามาคนเดียวนี้โคตรน่ากลัวเลย เราเจอ อุโมงค์ด้านหลังแล้วครับ อุ้ยบันไดก็แอบชันๆน่ากลัวเผลอหล่นลงไปนี่คือ เผลอล้มลงไปนี่ เจ็บสาหัสนะครับโอ้ยโอ้ย ไหนเกือบซะละ ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ น่ามาเที่ยวมาก แต่ว่าอย่ามาคนเดียวเหมือนผมนะครับ เพราะมันน่ากลัวตรงถ้ำเนี่ย เจอศาลาด้านหลังของ ศาลาการเปรียญแล้วครับ อู้สุดยอด ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นวัดที่น่ามามากครับผม อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ วัดสระน้ำใส ต่อไปผมจะไปวัดถ้ำเพชรครับไป let's go ชื่อถ้ำว่าวัดถ้ำเพชร มันต้องมีถ้ำแล้วก็มีเพชรให้เราไปขุดแน่นอนไป let's go คนเดียวครับผม
เออติดไฟแล้วไป
ได้ครับ
มันออกข้างหลังนู่นแหละ
อ๋อ วัดถ้ำสวย
ไม่ใช่อันนั้นส่วนมากก็จะเลยเข้าไป
โอเคครับผมจะเข้าไปดูนะครับ
นี่ ออกข้างหลัง
ครับ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติทั้งหลาย
นี่มี CMC ด้วย ต้องหยอดตังค์ใช่ไหมครับ อธิษฐานเสี่ยงทายบริจาคได้ทั้งแบงค์และเหรียญ โอเค ตามศรัทธาว่างั้น สาธุ ขอให้ได้แฟนสวย
ขอญาติโยมจงตั้งใจโลธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
ได้เบอร์7ครับผม ใบที่7มีแต่เรื่องดีๆเหรอครับ แต่อาจจะดีจริงก็ได้ครับ ต้องรอดู <laughs> ถ้ำเป็นถ้ำที่สว่างมากเลยนะฮะ ไฟตามทางเยอะเลยครับ ไม่มีค้างคาว ไม่มีอะไรเลย พระประจำวันเกิดครับ ผมเกิดวันอังคาร คือปรางสายญาติ กำลังวัน8หมายความว่าไงครับ หยอด8 บาทหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ สาธุ เรียบร้อย วัดถ้ำเพชร สวยมากครับ ถ้ำสว่างด้วย ว้าว เสร็จแล้วครับ เจอทางออกแล้ว เรียบร้อยครับผม วันนี้ก็เสร็จไปแล้วครับ2วัด วัดสระน้ำใส แล้วก็วัดถ้ำเพชรครับ เดี๋ยวตีข้องเอาฤกษ์เอาชัยก่อน วัดนี้จะมีพระธาตุหินแขวนอยู่ด้านบนยอดเขาครับ ผมมาดีนะเนี่ย ผมมาทำบุญ ดีนะเมื่อกี้มันแค่เลีย ถ้ามันกัดเข้ามานี่คือผมซวยเลย เฮ้ย ใจเย็น อ๋อยัง เหนือตัวเห่ายังมีตัวดีมาเล่นกับเราด้วย ว่าไงครับคุณพี่ นี่ครับทางขึ้นพระธาตุ ทางขึ้นพระธาตุหินแขวน ทางขึ้นวะสั้น มีข้อให้ตีด้วยครับ อีกตั้งสูง ผมขอ นั่งพักสักครู่นะครับ หายใจไม่ออก ใจไม่ยอมแพ้หรอกเนี่ย สู้ ฉันจะสู้ เข้าใกล้แล้วครับ จะถึงแล้ว เรียบร้อย ถึงแล้วครับ พระธาตุหินแขวน โอ้โห สวยงามมากครับ มองเห็นวิวจากด้านล่างอะนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทริป1วัน3วัด ก็จบลงไปด้วยดีครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน รบกวนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการเที่ยว เข็นคลิปออกมาเยอะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีผมลาไปก่อน สวัสดีครับ ปิ้ว ปิ้ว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 